สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Omega กันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว EP นี้ตามสัญญานะทุกคนพี่จะพาท่านผู้ชมไปจับไอโจที่เราเจอกันใน EP ที่แล้วนะทุกคนก็เป็นตัวที่อยู่ในเขตน้ำแข็งนะทุกคนแต่ตัวอื่นยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะทุกคนเนาะวันนี้ไม่มีแผนอะไรนะทุกคนเนาะเอาเป็นจับง่ายๆไปก่อนนะทุกคนก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เรามี live stream นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาทำการ เดี๋ยวจะมาหาจับไดโนเสาร์เพิ่มกันด้วยนะทุกคนเนาะส่วนไอ้เจ้าตัวนี้นี่เดี๋ยว EP หน้านี่จะได้อัปเกรดแน่นอนเลยทุกคนเนาะเดี๋ยวขอจับอีกสัก EP หนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราเจอตัวพวก unique อะไรเดี๋ยวเราจะจับไปด้วยเลยก็ได้นะแต่พี่ก็ยังจำไม่ค่อยได้นะทุกคนนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราหาเจอก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะทุกคนตอนนี้ก่อนที่เราจะไปกันเดี๋ยวขออนุญาตดูของนิดนึงนะจาก EP ที่แล้วก็จับมาเยอะเหมือนกันนะได้ของมาเยอะเหมือนกันนะทุกคนก็ไม่ได้โยนทิ้งเลยโอ้โห อัดคลิปเสร็จปุ๊บก็ออกไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ากระเป๋าเราจะเต็มอีกแล้วนะทุกคนนะมันเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้อย่างอื่นก็เดี๋ยวพี่ใส่หมวกนี้ไปก่อนดีกว่าโอเคเพราะว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือที่พี่ถามน้องๆไปอีก2 EP นะว่าน้ำหายไปไหนนะมันเป็นชุดเซ็ตของโซสกีมนะทุกคนนะมีน้องๆมาคอมเมนต์บอกเหมือนกันนะพี่ก็ตกใจแทบแย่พี่ไปกดอะไรผิดแล้วมันบั๊กอะไรนะทุกคนนะโอ้ยใจหายวูบเลยพอดีตอนนี้เราก็เลยถอดชุดออกมาถอดหมวกออกไปชิ้นหนึ่งแล้วเอาหมวกอันนี้มาใส่แทนก็จะไม่มีปัญหาแล้วทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไอ้พวกนี้ที่เราได้มาจาก EP ที่แล้วก่อนเนาะเก็บเอาไว้ก่อนเผื่อจะได้ใช้งานในอนาคตแต่ถ้าไม่ได้ใช้ยังไงก็ค่อยมาหาเอาไปโยนทิ้งทีหลังก็ได้มันก็ยังไม่สายเนาะส่วนดาบอันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะเอาให้ตั๊กแตนใส่ก็ดีเหมือนกันนะตะกี้พี่เอาโอ้โหพี่ใส่ไปผิดโต๊ะทุกคนอีกแล้วแหม EP ที่แล้วก็ใส่ผิดโต๊ะนะไอตัวนี้มันเป็นโต๊ะ kibble ที่ว่าทุกคนเดี๋ยวขอใส่โซไปก่อนเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะได้เก็บไว้ทำการ craft นู่นนี่นั่นนะ โอเคโซ หลักๆก็คือเราใส่กันไปหมดแล้วทุกคนอันนี้มันเป็นของตกค้างจาก EP ที่แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคไอพวกนี้เดี๋ยวเอาไปใส่ที่อื่นนะเดี๋ยวเอาช่างมันไม่เป็นไรโอเคแต่ก่อนอื่นที่เราจะเอา kibble ที่เราจะเอาไปก็คือเดี๋ยวจะเป็น kibble ของไอ้นี่นะทุกคน ระดับ โอเมก้าซึ่งที่เราจะเอาไปอันแรกเลยก็คือเป็นระดับ ไอ้นี่นะทุกคนระดับ guardian เพราะว่าไอ้ตัวที่เราเจอกันใน EP ที่แล้วมันเป็นตัว guardian นะ ส่วนตัวอื่นก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะว่าเราจะต้องใช้อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวขอให้เราเจอก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลังนะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอาไอ้เจ้า essence ใส่ไปด้วย essence ก่อนที่เราจะไป essence พวกนี้มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วมันเอาไป craft อย่างนี้อย่างเดียว โอเคเรียบร้อยไปทุกคนไปตัวที่เราจะเอาไปจับก็เหมือนเดิมนะทุกคนเอาจะเป็นอาเจนเหมือนกันนะ เป็นไวไหมพอได้อยู่นะทุกคนพี่จำชื่อมันไม่ได้นะทุกคนนะแต่เราจะ warp ไปตรงจุดนู้นดีกว่าไปตรงจุดน้ำแข็งจำได้ว่ามันอยู่ตรงจุดน้ำแข็งนะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราไปหาจับกันก่อน โอเคมาถึงเป็นที่เรียบร้อยขอเปิดไอ้นี่นิดนึงหวังว่าน้องจะยังอยู่นะทุกคนหวังว่าน้องจะไม่ตายนะเพราะว่าเมื่อ EP ที่แล้วเราก็พยายามทำการเคลียร์ไปหลายตัวเหมือนกันนั่นไงน้องยังอยู่ทุกคนเลเวลเยอะซะด้วยสิ มันเป็นตัวเดี๋ยว มันเป็นตัว Guardian โอเคเป็น Reflective Guardian นะทุกคนแมมมอตินะทุกคนเนาะอ๋อมันผสมกับตัวเยติเหรอ แมมมอติ ตัวอะไรนะ เฟนเรียเหรอทุกคนอุ้ย Prime เฟนเรียว่ะทุกคน ว่ะเฟนเรียก็น่าจับเหมือนกันนะมันเป็นมันแต่ไม่รู้มันมีโอเมก้าหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันขอเอาเจ้าตัวนี้ก่อน แมมมอติอะ ปั๊บเรียบร้อยแวบล่อมาก่อนล่อมาก่อน เดี๋ยวอะไรอะ อะไรอะ อ๋อโอเคไม่มีปัญหาอะไร ปั๊บอีกหนึ่งโอ้ยโดนต่อยโดนต่อยโดนต่อยโอ้โหต่อย 5,000 เหมือนกันนะ ไปอีกที ปั๊บนี่หลับปะไม่หลับว่ะน้องๆ เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องว่ะ ปั๊บนี่หลับแน่นอน 100% โอเคเราเคลียร์พวกนี้ไปก่อนตัวอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอุ้ยอากาศหนาวเอาเรื่องนะเนี่ย เราลงตรงนี้ไอเฟเรียมันจะไม่มาตีเราใช่ไหมทุกคน โอเครีบจับรีบไปนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปหาตัวอื่นจับต่อตอนนี้เดี๋ยวเราเอาที่ใส่ไปก่อนรีบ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 เรียบร้อยไปทุกคนโอเคเก็บน้องมาก่อน ปั๊บโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะอุ้ยค่าสลบนกเราขึ้นว่ะทุกคนเดี๋ยว หายไหมเฮ้ยหรือว่าเราดูผิดไหนขอดูก่อนนะว่า EP ที่แล้วเราทำ kibble มาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ kibble เราเหลืออันหนึ่งอ่ะเป็นตัว nature เดี๋ยวเราไปหาจับไอ้เจ้าตัวนี้กันก่อนก็ได้นะทุกคนเนาะไอ้ตัวอื่นเนี่ยพี่ยังไม่เจอเลยนะมันมีอะไรบ้างเนี่ยพี่พยายามหาชื่อมีน้องท่านหนึ่งส่งมาน้องตอนนะแอดมินของช่องเรานะส่งรายชื่อตัว unique มานะทุกคนแต่ว่าที่มันเกิดมันก็ไม่มีนะเดี๋ยวเราจะต้องมาหาสัก EP หรือ2 EP เราเอาไป summon ตัว unique มาจับกันดีกว่าแบบนั้นจะง่ายกว่าถ้าไอ้ตัวที่มันเกิดเองอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีนะทุกคนนะที่พี่เจอก็จะมีเจออยู่2ตัวนะมีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นปะเราเคยเจอหากันในไลฟ์แล้วแหละมีนะแล้วก็อีกตัวนี้1ตัวนะทุกคนนะตัวนี้นี่เป็นตัวของช่องเราเลยนะทุกคนนะไอโดโดแต่จะว่าไปแล้วก็ ไปจับมาเลยดีกว่านะทุกคนเนาะอ่ะไปไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนไม่ใจคือใจมันได้แล้วไง EP นี้เราต้องเอาเป็นตัวไอ้นี่ดีกว่าเอาเป็นตัวไฮบริดมั่งตัว unique มั่งอะไรบ้างนะเอาเป็นตัวแบบพิเศษพิเศษหน่อยนะ EP นี้นะถึงจะ tier ต่ำๆก็ช่างมันนะทุกคนเราไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวขออนุญาตโจลงตรงนี้นิดหนึ่งรู้สึกมันบินช้าอีกแล้ววะน้องๆอะไรของมันวะ มัน bug อะไรนักหนาก็ไม่รู้นะน้องๆนะเดี๋ยวแป๊บนึง มาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บน้องมาสักหนึ่งรอบปั๊บ ปกติมันจะต้องบินไวกว่านี้นะน้องๆนะแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้ต้องเอาคอยเอาเข้าบอลออกบอลใหม่ มา นี่มันจะต้องบินอย่างนี้เดี๋ยวระหว่างนี้มันบินไวไปมันก็จะมีแหลกนิดนึงนะเดี๋ยวเราค่อยๆบินไปก่อนเพื่อเราจะเจอตัวอะไรแปลกๆนะทุกคนค่อยๆหาไปเรื่อยๆพี่ก็ไม่ได้ search หาอะไรนะเพราะเราไม่ค่อยรู้จักชื่อไง ไอ้ phoenix เยอะว่ะทุกคน เราไปเอาไอ้ตรงนู้นดีกว่าเราไปเอาไอ้เคนนี่ก่อนนะเฮ้ยแต่มันเป็น beta ว่ะทุกคนเคนนี่ beta นี่มันเป็นตัว unique ป่ะวะน่าจะเป็น unique แหละมันอยู่ในรายชื่อของ list ของไอ้เนี่ยที่น้องๆเคยบอกมาพี่ก็จำได้แค่2ตัวนะ ไอ้เคนนี่เดี๋ยวก่อนนะไอ้ unique มันจับยังไงวะทุกคน เดี๋ยวไปขอหาดูก่อนนะ ค่อยๆบินไป โอ้เอาเรื่องนะ นี่ขนาดไม่ได้บินเร็วนะเนี่ยนั่นไง เฮ้ย อ๋อนี่ไงนี่ไงโดโดสีนี้ดีดีสีนี้นี่นี่ โอ้โห ฟินิกซ์ เฮ้ย อ้ายตายเลย มันตุยไปแล้วโอ้โหบ้าเอ้ย ทุกคน มันตุยไปแล้วเราไปตีมันตุยไง โอ้โห น้องๆเราตีมันตุยไปแล้วว่าน้องๆขอโทษทีนะ โอ้โหเอ้ยโอ้เสียใจจังเลยว่ะทุกคน เอาเป็นว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาตัวอื่นจับดีกว่าทุกคนนะออกไปจากจุดนี้กันก่อนดีกว่าทุกคน
A few moments later.
ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาจับตัวอื่นกันเพิ่มดีกว่านะทุกคนนะเพราะว่าไอตัวตะกี้ที่เราพลาดไปเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าเราจะเอาจับตัวอะไรได้แทนมั่งนะทุกคนเนาะโอ้โหมัน EP นี้มันรู้สึกว่าจะจับหาตัวจับยากมากเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองเอาเป็นสัตว์น้ำกันบ้างดีกว่าไหมทุกคนเพราะว่าตอนนี้สัตว์น้ำเราไม่มีตัว taming ไงเดี๋ยวพี่ขอหาก่อนนะ หาตัว taming ตัวใหม่ดีกว่าทุกคนนี่ไงสัตว์น้ำตัว taming ตัว taming ก็จะมีจริงๆแล้วมี sabertooth ด้วยนะโอ้โหทุกคน taming สัตว์น้ำมันไม่มีว่ะโอ้โห เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นเอาอะไรดีอะ มันยากซะแล้วสิ ทุกคน พอพลาดไปเยอะๆไม่มีตัวอะไรจะจับเราก็นึกไม่ออกนะไงมันก็ตันแล้วทุกคนเอ้ยไอ้บ้าทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยเราไปเอาบาซิลิสดีไหมบาซิลิส พี่ว่าเราไปเอาบาซิลิสดีกว่าน้องๆ เดี๋ยวอยู่ข้างล่างนี่แหละพี่จำได้ แป๊บนึง ไอตัวนี้ ไม่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ไง Meltdown Basilisk โอ้ทุกคนเราไปเอา Meltdown Basilisk กันดีกว่าทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ Meltdown Basilisk Meltdown มันคุ้นๆว่ะ Meltdown โอ้ unstable นี่ไงเรามีอยู่ จริงๆแล้วพี่ไปจับไอ้ตัวนี้ไม่ด้วยนะทุกคนนะไอ้ตะกี้เนี่ยพี่ไปจับไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะแต่พี่ลืมกดอัดคลิปน้องๆนะแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอาไว้เล่นกันในไลฟ์ก็ได้พี่ลืมกดอัดคลิปนะพี่ก็เลยจะมาจับตัวนี้แทนให้ดีกว่านะunstable โอเคเรามี kibble แล้วเดี๋ยวเราจะ warp กันไปตรงนู้นเลยดีกว่านะทุกคนเนาะไปตรงทะเลทราย แม่ ไปตรงทะเลทรายตรงนี้ตรง sand sand หรือ beach วะตะกี้นี่กดผิดปะวะ โอเคมาถึงแล้ว เดี๋ยวจะค่อยๆบินไปนะทุกคนนะ ช้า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 ๆเพราะว่าเดี๋ยวบินไปเร็วไม่ดีนะทุกคนนะเดี๋ยวแหลก อยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดอ๋ออยู่ทางนู้น ผมก็ไกลเอาเรื่องอยู่นะทุกคนจริงๆแล้วเราน่าจะไปวาง teleport ไว้ตรงนู้นนะ ไปกดไปก่อน มันก็พอกดได้นะทุกคนนะ ถ้าไม่ได้ผ่านตัวอะไรเยอะๆนะพอได้อยู่ บาซิลิสน่าสนใจอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันยังไงอะคือมันเป็นงูยักษ์ไง น่าเล่นมากเลยทุกคน เรายังไม่ค่อยได้จับมาเล่นด้วยหลังๆมาแล้วก็ไม่ค่อยเล่นมอดอะไรแล้วก็ไม่ค่อยได้จับไอ้ตัวนี้นะ บาซิลิสน่ะ ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆเอ๊ะเรามี teleport เหลือไหมวะเดี๋ยวจะมาวางมุมนี้มั่งดีกว่าไอ้มุมฝากตรงสุดๆแบบตรงนี้เลย ขี้เกียจบินไปบินมานะ มันไกลอะทุกคนเห็นว่ามันเหมือนทะเลทรายเหมือนกันแต่มันไกลมากเลยนะ ถ้าเป็นระดับโอเมก้านี่คือต้องอัพ damage อีกนิดนึงนี่ แล้วก็ speed พอได้แล้วแหละถ้าเลือดเยอะๆนี่ อัพมากก็กลัวมันจะตีตายนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก1 กิโลกว่าๆบินไป เรื่อยๆ จริงๆแล้วมันมีเกาะน้อยๆแถวนี้ด้วยนะทุกคนนะแต่เราไม่เคยได้มาจับตัวอะไรแถวๆนี้เลยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเจอตัวอะไรดีๆนะ อย่า พอลงเตี้ยก็จะกระตุกแล้ว300 เมตรตรงล่างนี่แหละนี่ไงตัวเบเล่เลยทุกคนตัวเอฟเลย มันเห็นเราแล้ว ป๊าบนี่ไงเอ้ยโอ้โห กระตุกกันเลยทีเดียวเชียวโอ้งูหลามงูหลามงูหลามแมงปอง แมงปองเอาหลับไปแล้วเหรอ เอาเรียบเอาโอ้ยตกใจไอ้บ้าเอ้ย หลับเรียบร้อย หรือเปล่า เฮ้ยยัง มาดิมาดิ เฮ้ยหลับไปแล้ว เอ้า นี่ไงหลับไปแล้วหลับไปแล้ว unstable แล้วก็เอาไหนนะเดี๋ยวเอานี้ดิ เรียบร้อยไปสิทุกคน ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวออกมาก่อน อันเบอรี่ก่อน หูตัวบักเอฟเลยว่ะพญานาค โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวยังไงเอ้ย เดี๋ยว ตัวอะไรอะ เฮ้ยไม่ล็อกแดกเหรอ หายไปแล้ว นี่ตัวอะไรอะ ตัวอะไรตาย เดี๋ยวดูก่อน หายไปแล้ว ทุกคนเห็นเหมือนพี่ปะ เมื่อกี้มันมีล็อกเด็กอยู่ตรงนี้ โอเคไม่เป็นไรทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับไปลองเล่นกันที่บ้านดีกว่านะทุกคนนะไปเดี๋ยวขออนุญาตรับกลับบ้านดีกว่าไม่เห็นแป๊บเดียวหายไปแล้วไอ้ห่าเอ้ยตามไม่ทัน โอเคมาถึงบ้านแล้วเอาน้องเก็บนิดนึง เวฟจุ๊บอาหาเรียบร้อยไปลงลงลง โอเค ไปเดี๋ยวเราเอาน้องออกมาก่อนเลยดีกว่าตัวแรกที่เราจะเอาออกมาก็เป็นตัวนี้เลยนะนี่ ตัวนี้เลยบาซิลิสเอาเฮ้ยติดบั๊กเฮ้ยมึงอย่ามาบั๊กกูดิไอ้บ้านี่โอ้ยทุกคน อ๋อบั๊กตัวเองขอเก็บก่อน โอ้โหทุกคนโยนไปติดตัวเองเอาไหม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 บือไปบือไป วับป๊บเรียบร้อยหลบมาก่อนโอ้ยดีนะหลบทันแล้วก็ อีกตัวหนึ่งออกมาก่อนตัวนี้ที่พี่บอกว่าพี่จับแล้วพี่ลืมกดอัดคลิปนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้งี้แหละ อาจจะไม่ได้เล่นก็ได้นะแน่ไปตัวนี้ที่ขี่มันใช่ที่ขี่อะไรวะ แมมมอสไหม เดี๋ยวดูก่อน แมมมอสแมมมอสแมมมอส ขอหาที่ขี่ก่อนนะน้องๆนะ แมมมอส เราไม่ได้เรียนมาเหรอ เอ้าไม่ได้เรียนที่ขี่แมมมอสว่ะแมมมอสนี่ไงกูว่าแล้วแมมมอสเดี๋ยวดูกันมาก่อนนะ อึ๊บ อ้าว มันติดเฉยเลยแมมมอสอันนี้ น่าจะใส่ได้เลยเพราะว่ามันตัวใหญ่ไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับช้ามากเลยนะ บาซิอันนี้ไม่ได้เรียนอีกแล้วโอ้อะไรวะบาซิลิส ยังไม่ได้เรียนจริงด้วย บาซิลิส อ้าวเดี๋ยวกดผิดบาซิลิสนี่จะได้ขี่น้องไปด้วยนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งของก่อนปั๊บ ปั๊บ ปั๊บรอมันครับปั๊บปั๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าตัวแรกเดี๋ยวเราจะเอาไอ้บาซิลิสนี่แหละไปลองก่อนเลยง่ายๆได้ใจความนะ โอเคแล้วก็เอาไอ้เจ้านี้ใส่ไปด้วยปั๊บแล้วก็เดี๋ยวเอา speed costume กับไอ้นี่มาใส่ให้ตัวนี้ก่อนอย่างที่บอกนะไอ้ตัวไลเมนเทียไม่ได้จับนะทุกคนเพราะว่าพี่จับมาแล้วพี่ลืมกดอัดไง เอาดิใส่ speed costume ไม่ได้เหรออันเนี้ย เอาลืมเอาออกมาโอ้โห น้องๆ โอ้ครับแล้วแม่เอามาไอ้บ้าแล้วจะขี่ได้ไหมล่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขอเอาหมวกไปให้มันใส่ดิมันเท่ปะมันใส่ costume ไม่ได้นะไอตัวตะกี้น่ะ ไม่รู้มันมียาเพิ่ม costume slot หรือปะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปใส่นี่ไงมันใส่หมวกได้ ไหนดูดิไหนขอดูด้านหน้าหน่อยน้อง มันไม่โชว์อ่ะน้องๆ โอ้ช่างมันไปเดี๋ยวเราเอาไอ้ตัวนี้ไปลองเล่นกันก่อน นี่ตัวนี้เฮ้ยมันช้าว่ะ มันช้าขอเก็บนิดนึง ปั๊บแล้วก็ออกมาใหม่ ออกมาใหม่ ไม่ไหวไปเดี๋ยวเราว้าไปที่อื่นดีกว่าว้าไปตรงน้ำแข็งดีสุดแล้วน้ำแข็งตัวเกิดเยอะ นี่ โอเคมาถึงจุดน้ำแข็งแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราอัพไอ้นี่กันนิดนึงแล้วก็ damage เราเอาเดิมๆไปก่อนแบบนี้แหละ วาบ มันเป็น meltdown ใช่ไหมใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวมัน meltdown กด X ค้างไว้อุ้ย เมื่อกี้อะไรล่วงมา หมวกอันนี้อ๋อเป็นกล่องอ๋อเป็น basic ไปเดี๋ยวเราไปลองกัน Meltdown อาจจะไม่มี skill ที่พิเศษมากก็ได้นะมันตีแรงพี่ก็ลืมดูไปนะตะกี้เนี่ยเดี๋ยวพาน้องๆเดี๋ยวพี่พาดู Meltdown มันบอกว่า มันกด X ค้างไว้แล้วมันจะทำให้อ๋อเข้าสู่ Meltdown mode โอเคเราเคยเล่นแล้วเราจำได้แล้วโอเคเรากด X ค้างไว้เมื่อกี้เรากดทีเดียวไง มาเดี๋ยวลองกันก่อน ตัวแดงตัวแดงๆจะไว้ใจได้กาเรียบร้อย6 ล้านตัวแดงๆเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาเป็นไงล่ะอุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ ควางตัวน้อยหนึ่ง ตัวแดงๆจะไว้ใจได้กานี่ไงนี่ไงนี่ไง Meltdown มันเป็นการสังหารเลือดตัวเองนะน้อย11 ล้านแล้วสังหารเลือดตัวเอง11 21 ล้านโอ้กูจะตายแล้วไอชิบหายมันอันตรายเหมือนกันนะ skill Meltdown นะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะคือมันจะใช้เลือดสังเวยเลือดตัวเองเพื่อเพิ่มเป็น damage นะทุกคนก็จะค่อนข้างเล่นลำบากนิดนึงลำบากนิดนึงคลิกขวายิงพิษไปเฮ้ย ยิงพิษไม่โดนว่ะโอ้โหโดน10เอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ตัวอะไร ซูเปอร์โนวา เดี๋ยวเอามุมนี้ ปุ๊บโอ้โหยิงพิษโคตรแรงเลย โอ้น้องๆยิงพิษคลิกขวานะคลิกซ้ายกัดกด C อะกด C เป็นการขู่กด control กด R กด อะไรไม่มีนะเฮ้ยเดี๋ยว Rhino Beetle ไอชิบหายเอ้ยทำไมตั้งนานกูไม่เจอวะ ไอ้ห่านี่เอาตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งได้ไหมทุกคนโอ้โห เดี๋ยวทุกคนเปลี่ยนใจแล้วกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนไปเอาตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งเฮ้ยมันเท่ดีว่ะ แม่ไอตัวนี้บาซิเลียสอาจจะไม่ได้เล่นเยอะนะทุกคนนะแม่ EP นี้มันเจอตัวไฮบริด2ตัวเอาไฮบริดดีกว่าเอาไฮบริดดีกว่า <laughs> เอ้ยชายคนนี้มันเปลี่ยนใจง่ายเว้ยน้องๆมันเปลี่ยนใจง่ายโอเมก้าชิล การเดียนนี่ตัวนี้ มา เดี๋ยวขอจับอีกตัวนึงทุกคน ไฮบริดไฮบริดไฮบริดแม่มันจะเป็น EP ของไฮบริดดีกว่า แม่ขอโทษจริงๆ ไป มันต้องจับแล้วแหละแม่ทีแรกก็จะพาไปเล่น แต่ขอจับเอ้ยเดี๋ยวไอชิบหายเอ้ยกูว่าผิด โอ้โห ไปสโน มาไปจับมันก่อน ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ อุ้ยตาย โอ้โห กูไม่จับแล้วไอ้บ้าเอ้ยเลือดมันน้อย เอาเป็นว่ากลับบ้านดีกว่าไปเล่นไอ้ตัวนี้ดีกว่า พลาดหมดเลย EP นี้อู้ ไม่ได้ดูไง มา ไปเล่นไอ้ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นี่เป็นตัวนี้ดีกว่าไป เม อะไรก็ไม่รู้โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าตอนนี้เราใส่ speed costume ไม่ได้ใช่ไหม speed costume ไม่ได้ทางนั้นก็เดี๋ยวเราเอา อะไรดีเดี๋ยวเราเขาดูก่อนนะเดี๋ยวเขาดูก่อน slot costume slot นี่ไง แท้เราลองดูก่อนดิ อ๋อแท้เราไม่มีเดี๋ยวลองดูก่อนนะทุกคนจะทำ costume slot ให้มันได้ไหมถ้าทำได้เดี๋ยวเราก็จะได้เอาให้มันกินแล้วก็มันจะได้ใส่ speed costume ได้ นี่ ปุ๊บ ได้ไหม เอาไม่ได้โอ้โหปล่อยมันไปเดี๋ยวเรา warp กลับไปที่เดิมดีกว่าไปตรงนู้น last location มาเดี๋ยวเรามาอัพอันนี้กันอีกนิดนึงตะกี้ลืม โอเคคิดว่าน่าจะกดเหมือนกันนะกด X ป่ะ Guardian Reflex อันนี้กด X Active Surround โอเค กด X นี่ไง นี่มาเลยดีกว่ามาเลยดีกว่า ปูวะนี่สะท้อน damage 3 ล้าน ปูวะต่อยไปสิต่อยไปสิทำไม damage ขึ้น2 ดอกวะ มาเลยมาเลย คลิกขวากระทืบหน้าเป็นช้างอุ้ย5 ล้านว่ะทุกคนอุ้ยใช้ได้นะคลิกซ้ายต่อยคลิกขวากระทืบ เป็น skill ของลิงอันนี้นะไอลิงเยตินะแล้วก็เป็น skill ของช้างด้วยเดี๋ยวเราจะมาลองกด C แต่มันเดินช้ามากเลยนะน้องๆนะขอเอา speed เขานี่ไปนิดนึงเราไม่ได้อัพเราไม่ได้ใช้นี่ไงเรายังไม่ได้ใช้ยา imprint ก็ปล่อยมันไปก่อน damage พอได้อยู่หรอก เลือดเยอะๆช้างมันเลือดเยอะอยู่แล้วไงมาเราลองอัพเองก่อนเฮ้ยไวนี่กด shift แล้วนะเนี่ยเหมือนจะไวขึ้นมากระจิ๋งหนึ่งโอเค มาเอาไม่โดนโอ้ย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 ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอฮะไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอเอ้ยตายไปสิกด C กด C มีอะไรปะกด C เหมือนจะคำรามนะทำให้กลัวกด control กด R กด Q ไม่มีโอเคต่อยดีกว่าต่อย5 ล้านไปสิ5 ล้านไปสิเฮ้ยมังกรมังกรมังกรอะไรอะ อ๋อไอตัวที่เราเห็นตัว EP ก่อนๆมังกร dimension จริงๆมันเดินช้ามากครับน้องๆขอโทษจริงๆเลยนะเดี๋ยวพี่เขาใช้ยา imprint ก่อน ปั๊บ ดำ speed 4,000นี่ไงไวแล้วโอ้ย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 โอ้โห ไวเกิน นี่ไวเกินเบอร์ไปเยอะเลย ตัวอะไรมันมาเกิดแถวนี้เยอะแยะวะไวเวอร์มันมาเกิดตรงนี้เยอะแยะเลย นี่มึงเจอกูหน่อย ปั๊บ ปั๊บปั๊บนี่ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ต่อยไปก่อน เอาหมวกแตกไปแล้วโอ้โดนตีกลับมาตะกี้หมวกแตกไปแล้วทุกคน ที่เอาให้มันใส่อะ อุ้ยซูเปอร์โนวาเหรอไม่ใช่ Starfire เฮ้ยอย่าต่อยหน้ายู่นี่ต่อยหน้ายู่ต่อยหน้ายู่ กระทืบกระทืบกระทืบ นี่เอ้ยนี่เป็นคนโอ้โหไอตัวนี้แรงมากอิมเป็นไปคือรู้กัน นี่ นี่ยังไม่โดนไม่โดนเหรอไม่โดนนะเฮ้ยเราไปลองตีบอสกันไหมเหมือนจะเจอบอสอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งอะทุกคนบนเขาอะเดี๋ยวพี่พาไปตีบอสสักตัวหนึ่งก่อนเราจะปิดคลิปกันต่อยไปสิต่อยหน้าแหกต่อยหน้าแหก นี่หมาไอหมามูไอหมามูไอหมามู คูคู คูคู ต่อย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 ไอพารากอนโซนี่หาไม่เจอหรือปะ เฮ้ยหมาเทค แล้วก่อนนะเหมือนพี่จะเคยเจอบอสเอ้ยนี่มีอีกตัวหนึ่งอุ้ยไอ้บ้านี่ ตัวอะไรอะอาสโตรอาสโตรอาโต้ตัวไหนวะ เฮ้ยทุกคนอาโต้เป็นสายพันธุ์ไหนวะ เออว่ะมันมีหลายสายพันธุ์เหรอ เฮ้ย ทุกคนหาไม่เจอว่ะเอามาเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวงั้น EP หลังๆเรามาหาจับมันมีหลายตัวนี่ว่ามันมีหลายสายพันธุ์ด้วย ทีแรกคิดว่าไอ้ตัวนี้เป็นสายพันธุ์แบบที่เราเป็นตัวเดียวกับเราอันเดียวนะ เอาไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวขอไปตีบอสนิดนึง อะไรอะไรอะไรแน่ บอสอยู่ข้างบนนี่แหละพี่จำได้เหมือนพี่จะเคยบินผ่านอยู่ นี่ขึ้นไปข้างบนนี่ปะ เดี๋ยวพี่ขอหาก่อนนะทุกคนโอ้เจ็บ มันอยู่ตรงไหนวะ โอ้โห เดี๋ยวขอหาก่อนนะน้องๆนะขอหาบอสก่อน
2,000 years later.
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่จุดที่บอสใกล้ๆที่บอสเกิดเลยนะนี่บอสอยู่ตรงนี้ตัวนิดเดียวเองทุกคนมันเป็น pygmy ก็เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าเราจะตีเขาไหวหรือเปล่านะคือมัน900ล้านไงทุกคนโอ้โห รีซอร์ โอ้โหไม่ไหววะทุกคนมันคือเราตีไม่ได้ไง ไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์มาเอาไม่เป็นไรมันบังคับให้ใช้ตัวธาตุรีซอร์ตีด้วยมาเดี๋ยวเราต่อยกันก่อนต่อยกันก่อนดีกว่า ต่อยต่อยต่อยนี่นี่นี่เตะต่อยต่อยต่อยอะไรยิงเรามาวะเฮ้ยไอ้บัตรสโตเกอร์ต่อยต่อย ต่อยต่อยซีต่อยซี เฮ้ยโอเมก้าว่ะโอเมก้าโซบัตสโตเกอร์เอาเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บ้านี่โอ้โห ปล่อยพลังพอดีเลยเกือบแย่เลย มันเป็นไอ้นี่ไง มันเป็นสายพันธุ์โหด ปิรันย่าเยอะด้วยสิ โอเมก้าโซ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหพวกนี้ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วทุกคนกลับบ้านดีกว่าโอ้โหโหดเกิน แถวนี้โหดแถวนี้โหด ตัวอะไรอะเฮ้ยตัวอะไรอะ น้องๆตัวอะไรอะ เฮ้ย skeleton อ้าย skeleton งูกระดูก เอ้ยมีด้วยเหรอเฮ้ย ไอชิบหาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีเอ้ยมีเดี๋ยวมันมีงูแบบนี้ด้วยเหรอ EP หน้าเรามาจับกันไหมโอ้โหบ้ามีงูโครงกระดูก โอ้โหทุกคน สวยแล้วสวยแล้วหนีก่อนดีกว่าต่อยระหว่างนี้เดี๋ยวขอต่อยกันนะทุกคนนะเดี๋ยวจะกลับบ้านกันนะทุกคนอุ้ยจะเจอตัวแปลกๆเยอะเลยว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยแมลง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 โอ้ยบาซิลิสบาซิลิสเราเนี่ยอ้ายบาซิลิสไอ้บ้าไซเลนโอ้ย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 โอ้โห โอ้ยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านดีกว่าเนอะทุกคนเนาะ EP นี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าทุกคนเนาะเสียเวลาไปเยอะมากเลยไปโอเคทุกคน EP นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือจะมาจับตัวอะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ